นะ
ครับ
พร้อมเลยในเรื่องของการกรองต่างเรียบร้อยและทำความสะอาดก็ง่ายในตัวเดียวเลยเพราะท่านใช้งานทุกท่านใส่เข้าไปในนี้นะตัวนี้เลยแล้วก็หมุนบิดมาอย่างนี้อ่ะเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นค่ะทุกท่านด้านหลังของเขาตัวนี้เนี่ยมาให้ดูด้านหลังนิดนึงอ่ะรุ่นนี้เติมน้ำไว้ให้เรียบร้อยละจะมีที่เติมน้ำแบบนี้เลยใช้งานง่ายใช้งานสะดวกปิดได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะรวมถึงสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะมาดูกันที่ด้านหน้าของเราดีกว่าตัวนี้ที่กรองต่างพร้อมเนาะได้ทำความสะอาดกันได้ง่ายเลยทีเดียวตัวนี้นะนี่
อืม เอาเวลาใช้งาน วันนี้พิเศษ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องชงกาแฟมินิเมกนะครับ เอ็ม ดี ซี ทู นะครับ แบบง่ายๆ สบายๆ ใครต้องการชงแบบเยอะหน่อยพี่เมน
ไอ้ที่จริงอันนี้
นะฮะเข้ามาซูมดูนิดนึงตรงนี้ตรงนี้
ซูมเข้ามานิดนึงว่าตรงตัวกรองด้านบนของเขาเนี่ยคุณภาพดีมากเลยทีเดียวต้องบอกก่อนว่าวัสดุและ
ตรงนี้ อ่า อ่า
body ของเขาอะค่ะพี่คิวตัวนี้เป็นพลาสติกก็จริงแต่ว่าค่อนข้างแข็งแรงทนความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเห็นไหมนี่ตัวกรองของเขาจะเป็นแบบนี้เลยด้านในเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
อืม นะฮะ พูดถึงเครื่องผสมอาหารนะจากมินิเมก
สายเบเกอรี่ต้องชอบจะมีในเรื่องของสีน่ารักน่ารักให้แบบนี้เครื่องผสมอาหารตัวนี้มีสี
อันนี้สีอะไร
pink
อ่าฮะ
ชมพูอย่างนี้
อ่าฮะ
blue สีน้ำเงินฟ้าๆเนาะก็มีมาด้วยเช่นเดียวกันเนาะหรือสี
อืม ใช่ ไหน ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยทำคุกกี้เบเกอรี่หรือว่าครัวซองที่ตีแป้งเนี่ยสบาย่เลยอ่า
ใช ค่ะรวมถึงตัวนี้ค่ะทุกท่านที่ทุกท่านเห็นด้านหน้านี้
อ่าฮะอ่ะมาดู ที่สำคัญสุดครับ
บริเวณที่สำคัญที่สุดนะในเรื่องของการเปลี่ยนหัวตัวนี้สามารถเปลี่ยนถอดเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะในการใช้งาน
อืม มา นี่นี่นี่ ครับมีอะไรมาให้อีก
แล้วก็จะเปลี่ยนแทนตัวนี้เป็นหัวเหมือนใบพายตัวนี้ก็จะตีหมุนหมุนปั่นแป้งนะเก้าพันเก้าร้อย
อ่า
บาทเท่านั้นค่ะ
เอ่อ เตาอบเล็กนะฮะ ที่เป็นคุณภาพพิเศษฮะ ตัวนี้เนี่ยขนาดสามสิบ
ใช่จ้า
ลิตรนะ เอ็ม เอ็ม โอ สามศูนย์ แอล นี่
นอกจากนี้ค่ะพี่คิวตั้งเวลาตัวนี้เป็นแบบมาตรฐานก็คือสูงสุดอยู่ที่หกสิบนาทีนั่นเองค่ะหนึ่งชั่วโมงนั่นเองในการใช้งาน
วันนี้เพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
เครื่องคั้นน้ำอยากเป็นสาวสุขภาพดีต้องมีเครื่องคั้นน้ำส้มนั่นเอง
อือฮึ น้ำอะไร น้ำอะไร อ่า
เขาจะมีแรงฝืนและตัวนี้เห็นไหมเมื่อกี้บอกว่าทำน้ำส้มอยากทำมะนาวเปิดมาค่ะมีอีกหนึ่งชั้นให้ทุกท่านได้คั้นน้ำมะนาวด้วยเช่นเดียวกัน
อ่ะ ครับขนาดเล็กลงหน่อยก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ตัวนี้จะมีสองหัวแล้วก็ตัวหัวสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้เลยง่ายสะดวกเลย
อืม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
ท่านเป็นเตาอบเล็กนะคะตัวนี้ เอ็ม ไอ ดี หนึ่ง ไอ สี่ห้าหก นะคะตัวนี้ สี่สิบห้า ลิตรเลยเนี่ยอุณหภูมิได้สูงสุด สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสเนาะจะน้อยกว่ารุ่นเมื่อกี้นิดนึงแต่ปรับเวลาตัวนี้สามารถปรับได้บริเวณนี้ในการใช้งานเลยถือว่าง่ายสะดวกกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์เพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะเครื่องดูดฝุ่นนะคะแบรนด์ดังอย่าง Max นั่นเองและมีน้ำหนักเบาด้วยเห็นไหมสวยงามมากเลยทีเดียวไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการชาร์จนะคะด้านบนแบตเตอรี่ให้พร้อมหัวแปรงทำความสะอาดได้อย่างหมดจดค่ะด้วยแรงบิดสูงสุดในการใช้งานรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายหัวดูดทั่วไปนะคะตัวนี้นะบอกเลยว่าคุ้มมากนะถ้าแรงสุดๆเนี่ยต่ำสุดๆใช้เวลา สี่สิบ นาทีแล้วก็รวดเร็วในเจ็ดนาทีก็เสร็จแล้ว แปดพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นลูกกลิ้งตัดแป้งพายและลูกกลิ้งตัดแป้งกลมค่ะ
นี่แบบนี้นะอ่ะพี่มินเดี๋ยวไล่ไปด้วยเลยมีอะไรบ้างวันนี้ที่เราจำหน่าย
ตัวนี้เขาจะมีลูกกลิ้งนะ นี่เลยมีลูกกลิ้งแป้งพายแป้งกลมนะคะวันนี้จัดโปรพิเศษไปเลยนะคะเหลือเพียงแป้งพายเจ็ดสิบเก้าบาทและแป้งกลมเจ็ดสิบห้าบาทถึงค่ะลูกกลิ้งเจาะรูแป้งและลูกกลิ้งนวดแป้งสีเหลืองก็คือตัวนี้ตัวที่เป็นแบบที่กลิ้งนะเจ็ดสิบเก้าบาทและเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นแปรงซิลิโคน
นี่ อืม นี่ ตัวนี้ มาแปรงซิลิโคน
แปรงจะเป็นแบบนี้แปรงตัวแปรงซิลิโคนตัวนี้ใช้งานง่ายคุณภาพดี
อ่ะฮะ ปัดนงปัดเนย อือหือ
เหลือเพียงเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นคู่กันอยู่แล้ว
อ่าตัวขวาสุดนะ
ที่ตีไข่ของเราก็มีนะแล้วก็จะมีไม้พายในรูปแบบคล้ายแบบนี้แต่เป็นไปพายสำหรับปาดซิลิโคนเหลือเพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นจัดเค้กจะมีสองไซส์
อืม ใช่ อือหือ
สามสิบหกเซนติเมตรและสามสิบเก้าเซนติเมตรค่ะ
ครับ
แบรนด์เพนกวินจัดให้นะสามสิบหกเซนติเมตรเหลือเพียงเจ็ดสิบห้าบาทสามสิบเก้าเซนติเมตรเหลือเพียงเจ็ดสิบเก้าบาทนี้เลยแกรงในการทำหน้าเค้กต่างๆนะคะมีแบบแปดชิ้นนะเจ็ดสิบเก้าบาทและชุดแต่งหน้าเค้กสแตนเลสแพ็คสิบเอ็ดชิ้นแพ็คสิบหกชิ้นตัวนี้เลยนะคะจะเหลือเพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
อ่าอ่าด้านบนนี้ อืม อืมอืม เตาอบฝังอ่าตัว เอ็ม นะฮะจัดไปอ่าใช่เดี๋ยวไปชมภาพกันก่อนเลยครับใช้ได้เลยตัวนี้มีความพิเศษอย่างเช่นประตูนะฮะแบบ
แมนนวลเนาะ
cool door ที่ลดความร้อนจากด้านหน้านะครับทำให้ได้ผลดีมากแล้วก็ที่สำคัญปรับอันนี้คลาสสิกอยู่แล้วได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาที
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเตาอบฝังดิจิตอลนั่นเองค่ะพี่คิว
ใช่ อืม นี่
ด้านหลังนี้ของเราเลยใช่ไหมทำไมถึงบอกว่าเป็นดิจิตอลเพราะเขามาพร้อมแปดโปรแกรมการปรุงอาหารให้เรียบร้อยแล้ว
แจ๋ว
นี่เลยปรับลมต่างๆได้แล้วก็รวมถึงการตั้งเวลาต่างๆก็ใช้ได้ง่ายตกเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนั่นเองค่ะ